น่าจะด้านขวา
อ่าด้านขวา
แต่ก่อนที่จะไปสุนทรีวารีนี่นี่เรามาถ่ายเปรตวัดสุทัศน์กันก่อน
ด้านข้าง
<laughs> นี่ด้านข้างนี่นี่ฮะเปรตวัดสุทัศน์ ใครที่เคย ตำนานนะครับ แล้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์เนี่ยนี่ครับภาพจิตรกรรมเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ อ่ะเราไปสุนสุนทรีวารีครับ อยู่ตรงนั้นปะ
อันนี้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอันนี้องค์แท้
อืม อืม
องค์ด้านจำลองจะอยู่ด้านนอก
อืมอันนี้องค์ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะครับ
อยู่ขวา
อ่ะเรามาตามจุดที่สองนะครับ พระสุนทรีวารี นะครับนี่คือตรงนี้ ปั๊มให้หน่อย
ครับได้ครับ จุดที่สองเป็นรูปดอกบัวนะครับ
อืม